ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวในวันวันแรงงานเนาะ ก็มาดู มะม่วงครับ เราปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นไว้ นะเนื่องจากว่าที่นี่เป็นพื้นที่แล้ง แล้วก็ มะม่วงแก้วขมิ้นเองเนี่ยเป็นมะม่วงที่ เขาบอกว่าทนแล้ง ก็ลองทดลองมาปลูกดูว่ามันทนแล้งจริงไหมเนาะ อันนี้เป็นมะม่วงอายุอ่าสี่ปีเต็มนะฮะ เข้าปีที่ห้าต้นก็ไม่ใหญ่นะ ต้นก็ประมาณสักอ่า ประมาณสักอ่าขาเนาะประมาณนั้นเนาะ ก็เริ่มเป็นลูกปีนี้ ปีที่แล้วก็เป็นแหละ แต่มันไม่เยอะปีนี้ก็เริ่ม เป็นลูกครับก็ อ่า ดีไหมดีนะ ผมว่าดีมากเลยนะนี่นะ เทียบกับมือนะ โอ้ สวยครับสวย แต่ว่ามะม่วงแก้วขมิ้นก็ เป็นมะม่วงกินดิบนะอันนี้ก็ต้นเล็กนะวันนี้เราจะมาขึ้นไป แบ่งปันกันขายกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักต้นหนึ่งนะว่ามันจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับครับ มานี่ก็ อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้บรรยากาศ ที่อยู่ในไร่เนาะ บรรยากาศโดยรวมก็เป็นภูเขาแหละครับ เราไม่มีระบบน้ำครับ เราเลย <laughs> หายใจแรงเหนื่อย เราเลยมาปลูกแก้วขมิ้นดูเนาะ เราไม่เคยรดน้ำนะ น้ำก็เป็นไปตาม ธรรมชาตินะ นะจะสังเกตดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ลูกมะม่วงเนาะ นะฮะ อันนี้ลูกอาจจะเล็กหน่อย ต้นนี้เพราะว่ามัน โอ้นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดู นะครับ อ๋อนี่นี่นี่ นี่เนาะ อึ๊บโทษที ลื่นนะ โอ้ฝั่งนี้เยอะครับ ฝั่งนี้เยอะ อ่านี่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  นะเยอะครับอ่านี่ นะเป็นเยอะเป็นเยอะ นะครับ ผลสวยนะฮะ ทนแมลงนะผมว่าเนาะ ทนแรงทนแมลงอู้นู่นเยอะมากอู้เยอะเยอะเยอะ นู่นครับ เห็นไหมฮะ โอ้เยอะเลยครับโอ้ต้นนี้ได้เยอะครับ ก็นี่แหละครับ ต้น สี่ปีเต็ม นะครับเจริญเติบโตดี เออ ปุ๋ยไม่เคยใส่ <laughs> ปุ๋ยไม่เคยใส่เลยครับ แข็งแรงทนแรงผลก็ เหมือนทั่วๆไปแหละผมว่าเหมือนกับที่เขาขายเลยครับดูนะนะฮะ เทียบกับฝ่ามือเนาะ นะฮะใหญ่นะ เห็นไหมเทียบกับฝ่ามือเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะฮะ มะม่วงแก้วขมิ้นในโซนที่ เรียกว่าโซน ไม่มีฝน ฝนน้อยระบบน้ำไม่ดี มะม่วงสายพันธุ์นี้ น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูตอนที่เก็บแล้วว่า เก็บแล้วจะเป็นยังไงมั่ง โดยภาพรวมของลูกของผลเป็นยังไงสักครู่เดียวเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เก็บไว้ในเข่งครับ ครับ ก็ผ่านไปประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะมาขึ้นกัน นะครับก็ ผมว่าผิวสวยนะ บางลูกก็เล็กนะบางลูกก็ ใหญ่คล้าเคล้ากันไป ใน ในกรุงเทพก็ขายกิโลหนึ่งก็ประมาณ สี่กิโลร้อยหรือสามกิโลร้อยนะ แต่ผมเองนี่ยังไม่รู้ว่าจะขายกิโลแล้วเท่าไหร่เพราะปีนี้เป็นปีแรก ใครสนใจก็ทักกันมาครับ เอ่อแต่ไม่ได้ปีนี้นะปีหน้าเออปีหน้าเนาะใครสนใจมะม่วงแก้วขมิ้น คิดว่าปีหน้าเนี่ยต้องมี สัก ตันสองตันแล้วครับอ่าอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆนะปีนี้นี่มันชิมลางก่อน นะครับเราก็จะคัดเกรดสวยงามให้ นะครับอ่าเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น เรียกว่าออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะปุ๋ยไม่ใส่ยาไม่พ่น ลูกไหนไม่สวยทิ้งทิ้งไว้ให้กระแตให้มด ให้นกให้หนูกินนะเราไม่เสียดายนะลูกไหนสวยๆผิวพองๆเราก็จะคัดเลือกให้ กระลุกกระลุยความนะกระลักกระลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขก็ฝากไว้สำหรับ มะม่วงแก้วขมิ้นกินดิบ อร่อยครับออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ